สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะฮะวันนี้มาพร้อมรอยยิ้ม แล้วก็เสียงหัวเราะนะฮะสตาร์ทปั๊บอารมณ์ดีกันเลยนะฮะเราคิดว่าเบื้องหลังการติวตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป จนถึงอะไรฮะท้ายชั่วโมง พวกเราจะมีความสุขนะฮะวันนี้อยู่กับครูกาแฟเจ้าเดิมเจ้าประจำนะฮะนายอำพล นะฮะ <laughs> นะเด็กๆชอบบูลลี่เนาะลูกเนาะนะฮะนะครูกาแฟชื่ออำพลขวัญพักนะครับ วันนี้นะเรามาสัญจรที่โรงเรียน วันนี้พวกเราจะมาทำข้อสอบกัน แล้วมาดูซิเราจะวางแผน strategy นะกลยุทธ์อย่างไรในการทำข้อสอบ A level ชีววิทยาใครอยากเป็นหมอเภสัชทันตะ นะฮะสัตวแพทย์พยาบาลหนูต้องใช้วิชาชีววิทยาในการขับเคลื่อน ก่อนที่จะเริ่มติวอย่างเป็นทางการ น้องๆที่ดูอยู่ทางบ้านนะฮะสามารถดาวน์โหลดเอกสารนะฮะที่ www.etvthai.tv นะฮะแล้วก็ไปติดตามข่าวสารต่างๆ ทางช่องทางโซเชียลได้ วิชาชีวะเด็กๆเขียนไว้ครับ ปีพวกเราออกทั้งหมด 40 ข้อ แบ่งเป็น2 part ที่รัก part ที่ 1 35 ข้อ เป็นข้อสอบกากบาท part ที่ 2 เป็นข้อสอบ complex จะมีสถานการณ์มาให้ มีข่าวมีข้อมูลมาให้ เกี่ยวกับชีวะลูก เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต และให้ตอบ yes no yes no yes no 3 ข้อย่อย โดยมีทั้งหมด 5 ข้อใหญ่ แปลว่า 35 ข้อกับ 5 ข้อใหญ่ รวมเป็นกี่ข้อลูก 40 ข้อ โอเค